สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ลูกอุ๋งอิ๋งทั่วโลกนะคะ แล้วก็ บ้านฮักทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดูช่องกาญจวรรณนะคะ ก็รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่านกด YouTube แล้วก็จะส่งเป็นมาลัยให้น้องนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยเรื่อง อ ภาพ สามารถกินได้ คำว่าภาพสามารถกินได้คืออะไรคะ ก็คือ ยกตัวอย่างของลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ก็คือ เวลาที่ลูกอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านใช่ไหมคะ อยู่บ้านเนี่ยก็จะมีบ้าน มีวัวมีควายหรือลูกหมาน้อยนะคะ แล้วก็ ผืนนาต้นข้าวเขียวๆ เวลาที่พ่อเอกแม่หน่อยหรืออะไรก็ช่างที่หว่านแหหรือทำอะไรกิจกรรมในครอบครัวค่ะ มันก็ทำให้ภาพที่ขึ้นมาเนี่ย จริงๆก็ตามน้องมาเป็นปีนะนะ แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันมันกลับไม่ได้รู้สึกค่ะ พอมา พอมาสักไม่นานเนี่ย มันกลับรู้สึกว่า ภาพความสุขของต่างจังหวัดน่ะ ที่เราเคยได้รับสมัยก่อน เหมือนอย่างที่ลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ได้รับอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็เชื่อมเชื่อมความรู้สึกระหว่าง ระหว่างต่างจังหวัดกับ กับปัจจุบันเนี้ย ให้มีความสุข อาจจะอธิบายไม่ค่อยเห็นภาพนักนะคะ แต่ก็พยายาม <laughs> ก็คือ ตอนเด็กๆ หรือตอนเป็นสาววัยรุ่นเนี่ย เราก็อยากมากรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเราก็อยากกินโน่นกินนี่อยากซื้อโน่นอยากซื้อนี่ ไม่เคยเห็นคุณค่า ของต่างจังหวัด บรรยากาศต่างจังหวัด ไอดิน กลิ่นน้ำ หรืออะไรต่างๆ แต่กลับลูกอุ๋งอิ๋ง ลูกอุ๋งอิ๋งของเราเนี่ย กลับเห็นคุณค่า กลับมีความสุข แล้วก็ตีแผ่ความสุขตรงนั้นน่ะ ออกมาทางสีหน้า แววตา แล้วก็การกระทำ ในทุกๆอิริยาบถที่ลูกสาวของเราได้ ได้ส่งผ่าน มาจากคลิปของพระเอก บ่าวโทน ป้านาง แล้วก็ป้าวันค่ะ มันก็เลยสะท้อนภาพให้เห็นว่าภาพนี้กินได้นี่นา กินได้หมายความว่า เราเห็น เราอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ ตื้นตันใจ กับวิถีชีวิตต่างจังหวัด ที่ตอนสาวๆเราไม่เคยเห็นคุณค่าของมัน แต่ลูกอุ๋งอิ๋ง อายุแค่สิบแปดปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย กลับเห็นคุณค่าวันหนึ่งที่ที่ลูกสาวเราโพสต์นะคะ โพสต์ว่า ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรา น่ะ พอเราฟังเออ ใช่จริงๆนะ แต่ว่าไม่เคยเข้าใจความหมายที่มันลึกซึ้งไปตรงนั้น แต่คำว่าสุขใจแต่ก่อนเราก็คิดว่าพอถึงบ้านเราปุ๊บ เราจะทำยังไงก็ได้ใช่ไหมคะแต่ความหมายที่ลูกอุ๋งอิ๋งมันสื่อคือลึกลึกกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ ก็คือ ถ้าเราไปถึงบ้านแล้วนะบ้านเราต่างจังหวัดอากาศมันจะบริสุทธิ์มาก กลิ่นต้นข้าวใบหญ้า เวลาฝนตกมาใหม่ๆใช่ไหมคะ ใบข้าวต้นข้าวกลิ่นดินมันจะหอม พอเราได้เห็นภาพของลูกสาวเราได้วิ่งตอนเช้า ต้นข้าวเขียวๆสองข้างทางแล้วก็มีบ้านน้อง มีพ่อแม่ญาติพี่น้อง มีลูกดีดีน้อยๆเจ็ดตัวมีโดโด้ แล้วก็มีแพะ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสัญลักษณ์ หรือคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านมาแล้วก็ตะโกนทักทายกัน กินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วบ่กินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นภาพที่กินได้กับมันสะท้อนย้อนไปถึงมันเหมือนภาพนะคะพอเห็นภาพลูกอุ๋งอิ๋งเห็นบรรยากาศบ้าน เห็นสิ่งที่ หลังบ้านของลูกอิ๋งทำทุกๆคนน่ะ มันทำให้ เราเนี่ยย้อนไปหนึ่งภาพภาพเก่าๆที่เราเคยเห็นเคยรู้แต่ก่อนซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของของสิ่งเหล่านั้นหรอก แต่วันนี้ลูกสาวของเรา เหมือนเป็น อะไรที่เชื่อมระหว่างความสุขของวิถีชาวบ้าน ต่างจังหวัดเราเนี่ย กับความสุขในกทมเนี่ย หรือในปัจจุบันนี้ก็ตามแต่ มันกลับทำให้เราอิ่มเอมมีความสุขก็คือภาพกินได้ ภาพที่เวลาที่ลูกสาวเปิดวงเนี่ยอย่างบ้านเราสมัยก่อนเนี่ย เราจะมาทำงานกรุงเทพก็จะมีการสู่ขวัญใช่ไหมคะก็มีไข่มีข้าวเหนียวปั้นหนึ่งก็ใส่มือแล้วก็ผูกแขนอวยพรให้ลูกไปทำมาหากินหมานๆมีโชคมีชัยเหมือนลูกอุ๋งอิ๋งเราก็เหมือนกัน เวลาเปิดวงผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมารับขวัญโน่นนี่นั่นในเทศกาลต่างๆหรือวันเกิดของลูกสาวเราก็มีการสู่ขวัญ ภาพเหล่านี้ มันหาง่าย ที่ชนบทบ้านเรา แต่ในกรุงเทพหรือว่าในเขตกลางเมืองมันไม่มี มันเป็นมิตรภาพของคนภาคอีสาน ที่แสดงออก ด้วยความรักและเมตตาต่อกันเอื้อเฟื้อต่อกัน ทีนี้พอมีลูกอุ๋งอิ๋งได้ถ่ายภาพพ่อเอกทำคลิปถ่ายภาพบ้านถ่ายภาพลูกสาวตอนวิ่ง แล้วก็มีต้น ข้าวเขียวๆมีโดโด้วิ่งตามลูก มีเจ้าหมูน้อยวิ่งตาม หรืออะไรก็ตามมันมันทำให้หวนนึกถึง นึกถึงภาพที่มันอบอุ่นแต่ก่อนแต่ก่อนไม่รู้สึกอบอุ่นเลย อยากจะมาอยากจะมาทำงานเร็วๆอยากจะมาหาเงินอยากจะมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ลูกสาวเราอ่ะ เหมือนที่โพสต์ไว้ก็คือไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรามันกลับลึกซึ้งมากกว่านั้นถ้าถึงบ้านแล้วก็ได้หายใจเต็มปอด ได้มีความสุขกับครอบครัว ได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่ที่ใกล้บ้าน ในที่ท่องเที่ยวที่เป็นต่างจังหวัดบ้านเรา มันก็เลยนึกถึงความรู้สึกนี้ค่ะมันก็เลยขึ้นมาขึ้นมาในใจก็เลยเอามาพูดคุย ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างนี้ไหมเวลาที่เราเห็นลูกอุ๋งอิ๋งอยู่บ้าน มีพี่ป้าน้าอา เอฟ ซี มาหาลูกสาวเรา มาแสดงความรักความเป็นห่วงเอาเอามาลัยมาให้หรือเอาเงินมาให้อะไรก็แล้วแต่ เห็นลูกสาวเราวิ่งสองข้างทางมีแต่ต้นข้าวสีเขียวเห็นลูกสาวเราไปเยี่ยมคนโน้นไปเยี่ยมคนนี้ไปช่วยคนโน้นไปช่วยคนนี้เหมือนบ้านเราแต่ก่อน ถ้าใครมีความทุกข์มีอะไรที่ช่วยกันได้ เขาก็จะช่วยรวมตัวกัน มันก็เลยเป็นยเป็นบรรยากาศต่างจังหวัด ที่เรามีมิตรภาพที่สวยงามตรงนั้น พอลูกสาว ได้ส่งผ่านทุกอย่างน่ะมาจากคลิปพ่อเอกที่พ่อเอกถ่ายหรือว่าอะไรในหลายช่องมีเบาโทนหรือว่าป้านางป้าวันถ่าย ลุงเดียถ่ายอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็เลยเกิดความสุขมันก็เลยเป็นภาพที่กินได้ ก็เลยเอามาเล่ามาแสดงความรู้สึกกับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันไหมเพราะเราเห็นภาพลูกสาวเห็นที่ไร่ที่นา เห็นวัวเห็นควาย เห็นหมาน้อย เห็นคนต่างจังหวัดที่ทักทายปราศัยกันแล้ว มันอบอุ่นหัวใจอ่ะสำหรับคนไกลบ้านนะอย่างอย่างอย่างการเนี่ยก็เป็นคนไกลบ้าน ก็ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย นะคะมันก็ เอามาคุย ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะก็ใครมีความรู้สึกเหมือนกันก็คอมเมนต์มานะคะวันนี้เดี๋ยวคุยกันใหม่วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ